two นี่มันกลมจริงๆนะครับมันเวียงคือผมสองคนมาเจอกัน,นครับทา้งทั้งที่ไม่น่าจะเจอครับอ่ามันตื่นตันใจนะครับข่าวอุปถุคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนครับทางฝ่ายเจ้าสาวผมขอสัญญาว่าผมจะดูแลผู้หญิงคนนี้ที่ดีที่สุดครับสิ่งที่จะอ่าอยากจะบอกไอ้ต้นในวันนี้ก็คือถึงแม้เฮาจะ อยู่กับอกันนะคะแต่ว่าขอให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็สัญญาว่าจะเราจะมีการแลกกันในวันนี้นะค่ะ